อีกสามวันนั้นใด นางสิแต่งกินดอง กับสุวัฒนากุมาร ลูกเศรษฐีผู้เพิ่นมีฐานะสิเกิงกันเพียงฟ้า ส่วนวาเรวตานั้นเป็นจันทานบ้านต่ำ อย่าได้มาฮ้อนคำบ่ลดตัวคิดชั่ว อย่ามามัวอีกต่อไป เรวัตตาอยู่บ่ได้ พยายามบ่เลี้ยวหลัง สาบแล้วเด้อน้ำเยียง หากจริง บ่มี แท้